ลิเดียถึงกับปล่อยโฮ แมทธิวเซอร์ไพรส์ข้ามประเทศด้วยสิ่งนี้ เซอร์ไพรส์นี้น้ำตาไหลพราก แมทธิวเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ให้ภรรยา งานนี้ทำเอาลิเดียน้ำตาไหลสารภาพว่าทำงานยุ่งจนตนเองลืมวันลืมคืน แม้จะลูกสามแล้วแต่โมเมนต์สวีทไม่เคยลดลงระหว่างลิเดียและสามีดีนเราเห็นความน่ารักของครอบครัวอยู่บ่อยครั้ง และมีมุมสวีทจนถูกลุ้นว่ามีทายาทคนที่สี่เลยล่ะค่ะ เนื่องจากวันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก วันวาเลนไทน์สาวลิเดียก็ยุ่งอยู่จนลืมวันแต่หนุ่มแมทได้เซอร์ไพรส์ส่งของขวัญมาให้แม้จะอยู่คนละประเทศโดยสาวลิเดียได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่าสารภาพเลยว่ายุ่งมากจนลืมวันวาเลนไทน์แต่พี่แมทวันนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นยังหาเวลาเซอร์ไพรส์เดียข้ามประเทศได้โดยการหลอกว่าลืมถุงมือสกีไว้ในตู้เสื้อผ้าแล้วให้เดียไปหาแต่กลับเจอสิ่งนี้แทนถึงว่าโทรหาบ่อยจังวันนี้แล้วถามตลอดว่าถึงบ้านหรือยังเดียไม่ได้ซื้อของขวัญอะไรไว้ให้พี่แมทเลยอ่ะท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักของทั้งคู่จำนวนมากและอิจฉาสาวลิเดียที่มีสามีแสนดีขนาดนี้